แจ้งข่าวด่วนค่ะ แล้วก็เป็นข่าวดีรวมไปถึงข่าวจริงนะคะ คุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เตรียมรับเงินอีกแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคม 2564 โดยทางกระทรวงการคลังโอนตรงเข้าบัญชี และสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ ผู้สูงอายุจะได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะคะ ส่วนการใช้จ่ายการโอนเงิน แล้วก็รูปแบบการใช้เงินเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ผู้สูงอายุทุกๆคนนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็มาอัปเดตตาราง แล้วก็เปิดปฏิทินรวมถึงแผนการจ่ายเงินของเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนสิงหาคม 2564 ตามมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ จะมีการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคมก็คือตรงกับวันที่ 10 สิงหาคม 2564 นะคะ ส่วนการจ่ายเงินนั้นจะมีการจ่ายแบบขั้นบันไดค่ะ เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดสำหรับอายุ 60 ปีถึง 69 ปีจะได้รับอยู่ที่ 600 บาท อายุ 70 ปีถึง 79 ปีจะได้รับอยู่ที่ 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ส่วนการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีของผู้สูงอายุที่แจ้งความประสงค์ไว้นะคะ แล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แต่ถ้าหน่วยไหนนะคะที่รับจากอบต.เทศบาลหรือว่ารับแบบเดิมนะคะ ก็สามารถรับเหมือนเดิมได้ค่ะคุณผู้ชม นี่คือแผนการจ่ายเงินในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุ แต่ทีนี้เบี้ยผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อแล้วก็รับในสิทธิ์ของการรูดซื้อสินค้าด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้รับอยู่ที่ 400 ถึง 500 บาท คนที่เป็นผู้สูงอายุมีบัตรคนจนจะได้รับสูงสุดในเดือนสิงหาคม 2564 ถึง 1,500 บาทค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ